อยากคุยกับ
อยากมากเลยครับ
ท่านนายกเลย
อยากมากเลยครับ
อยากส่งตัวแทนเข้าไปคุยเลย
อยากมาก
ทำหนังสือถึงท่านนายกบ้างหรือยังคะ
ถึงครับหลายฉบับมาก
ค่ะ ค่ะ
หลายฉบับมาก
ทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ทำครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วก็ทำปีนี้อีกสองฉบับ
ค่ะ
ยังไม่มีการดำเนินการอะไรช่วยเหลืออะไรจากท่านนายกเลย
ค่ะ
คือผมผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะโครงการนี้สรุปถ้าถ้าผมมีทางทางทางนักศึกษาได้ได้มีโอกาสได้ได้ได้พูดคุยกับท่านนายกเนี่ยผมว่าเรื่องน่าจะสรุปดีขึ้นเพราะทางจุฬาจริงๆไม่ใช่ตัวหลัก
ค่ะ
นะฮะส่วนตัวตัวประเด็นสำคัญก็คือโครงการของท่านท่านนายกใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่าทางเราได้ได้เจรจากับท่านนายกแล้วก็
ของรัฐบาลค่ะอืม
ลองคุยกันเรื่องเหตุผลนะฮะขอฟังนักศึกษาขอฟังความคิดเห็นนักศึกษาดูเพื่อเพื่อเพื่ออันนี้เราคุยกันเพื่อความสร้างสรรค์นะฮะทางนักศึกษาจัดเตรียมเอกสารมาเพื่อจะมาเสนอแนะ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อ่า
เพื่อมันจะมีทางของเก่า
ค่ะ อืม
สร้างสิ่งใหม่แล้วทำไมต้องไปทางทำลายของเก่า
คุณคุณคุณสุรศักดิ์ค่ะ
ที่มีคุณค่านะครับ
อย่างอย่างกรณีที่แฟกซ์ที่ออกมานิสิตจุฬาเขาก็กลัวนะว่าเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยแล้วมันมีจดหมายขู่อะไรแบบนี้จะจะอธิบายยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับสังคมไทยเป็นอย่างนี้ครับ คือเราก็ไม่รู้ที่มาที่มาเป็นจริงยังไงแล้วเราก็มาพูดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนสิทธิเนี่ยครับสิทธิของของที่ดินนี่ครับเราทำไม่ได้มาตีเรื่องความจริงให้ถูกต้องก่อนที่จะพูดออกไปผมขอติงสื่อนิดนึงครับบางทีพูดออกไปแล้วความจริงก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็พูดออกไปนะครับแล้วเช็คไปเช็คมาเนี่ยสิทธิปัจจุบันก็อยู่ตรงนี้ครับสองร้อยกว่าคนอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่รู้ใครจะไปแฝกทำไม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็อยู่ที่นี่เราก็ไม่เคยแสดงท่าทีที่เป็นเป็นก้าวร้าวเลย
คิดว่าคิดว่ามีมือที่สามเข้ามา
นะครับ ผมไม่อยากพูดครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของของคือผมไม่อยากคือเราทำความดีผมไม่เคยคิด
ร่วมวงด้วยไหม ค่ะ
ผมคิดว่าความดีย่อมมีอุปสรรคครับ ทำความดีย่อมมีอุปสรรคคนมีเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยเขาต้องคิดเรื่องนู้นเนี่ยแต่เรามีมุ่งมั่นเรื่องเดียวครับเราอยากให้พิสูจน์สิทธิ์ครับสิทธิของที่ดินให้ถูกต้องแล้วอยากให้บอกด้วยความนี้ครับอยากให้เห็นใจน้องๆเขาหน่อยหนึ่งน้องๆเขาย้ายไปมันคงไม่ทันสองเนี่ยสิทธิก็ควรจะจะเคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อนว่ามันเป็นอย่างไรนั่นก็เหตุผลแค่นี้ผมคิดว่าเพียงพอนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และอย่างอุเทนถวายที่ไม่เติบโตก็เพราะว่าตรงนี้แหละครับถ้าอุเทนถวายได้สิทธิตรงนี้เนี่ยอุเทนถวายอาจจะเติบโตเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยก็ได้นะครับแล้วอาจจะเป็นที่ เขาเรียกสร้างหน้าช่างต่างประเทศไทยก็ได้ว่าเป็น
อืม
เป็นตักกศิลาของวิชาช่างนะครับ คือที่ที่เป็นตักกศิลาที่นี่มีความพร้อมค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะน้องนันทกาถ้าหากย้ายต้องย้ายจริงๆลำบากไหมคะ
ก็มีความลำบากค่ะ เพราะว่าจากนักศึกษาเดิมเนี่ยที่ตั้งเดิมเนี่ยเราเคยอยู่ในจุดศูนย์กลางที่เป็น แหล่งรวมของ